ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันก่อนเนี่ยเราไปเปิดกล่องสุ่มเจ้า Dimoo มานะครับ นี่อันนี้นะครับก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ 3 กล่องด้วยกันนะครับ เป็น Dimoo World Retro นะครับ เป็นซีรีส์ครบรอบ 6 ปีนะครับ ซึ่งเราได้มาหมด 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็ทีนี้ของที่เราสั่งไปก่อนหน้าเจ้า 3 กล่องนี้มาถึงแล้วนะครับ ซึ่งกล่องนี้เป็นกล่องของเพื่อนผมนะครับ นี่กล่องแบบนี้นะครับ เป็นแบบกล่องธรรมดานะครับ แล้วก็กล่องแบบนี้เป็นกล่องพิเศษนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ให้ดูกล่องพิเศษละกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูความแตกต่าง ของกล่องธรรมดากับกล่องพิเศษก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราแกะกล่องนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตนะฮะ นี่กล่องธรรมดา อันนี้เขาก็จะมาซีลพลาสติกมาแบบลักษณะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาต ปุ๊บ เรียบร้อย เปิดเข้ามา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เห็นปะจะ มีข้างใน เห็นไหมข้างในเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 กล่องด้วยกันนะครับ นี่ก็จะเป็น กล่องแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นแบบนี้เลยปุ๊บเนี่ยเห็นปะเป็นแบบที่ผมไปสุ่มๆมาเลยนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 12 กล่องด้วยกันนะฮะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่แกะลุ้นแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ของเพื่อนฝากซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาเอาไปลุ้นเอง แต่เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัวพิเศษให้ดูว่าเป็นยังไงกันนะครับ รอสักครู่ มากล่องพิเศษนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรีดแป๊บ ป๊าบ ตรงนี้มันจะแบบเป็นกาวเหนียวๆนะครับ แปะอยู่นะครับ เป็นแบบเป็นกล่องพลาสติกชั้นนอกนะครับปึ๊บ แกะออกมาฟ้าบ มันก็จะมีกล่องสีเงินอันนี้กล่องหนึ่งนะฮะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบกล่องเงินเงินนะฮะ แล้วข้างในก็จะเป็น กล่องเหมือนตัวธรรมดานั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับปึ๊บ เดี๋ยวผมลองแกะเช็คข้างในก่อนมีอะไรพิเศษเปล่านะ ปึ๊บ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ เป็นแบบกล่องกระดาษมาทำให้ดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเอง พรึบ ห้องในก็จะเป็นกล่องแบบเหมือนกล่องของตัวธรรมดานั่นแหละนะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนที่เขามีมานอกเหนือนะครับ ปึ๊บอันนี้ เขาก็จะมีแบบคล้ายๆเป็น กาวไว้ให้ติดตัวน้องนะครับติดที่ขานะแล้วก็ติดกับชั้นนั่นเองนะครับกรอบข้างในหมดแล้ว แล้วก็จะมีเป็น ชั้นอะคริลิกนะครับเอาไว้เรียงน้องนั่นเองนะครับจะมีตัวสกรูมีตัวบานพับต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็ เป็นแบบเป็นชั้นวางนั่นแหละถ้าใครเคยเห็นรูปนะฮะเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ จะมีด้วยกันทั้งหมด ปั๊บ4ชิ้นนะครับ มันเหมือนแบบว่าจะมีแบบ ขุ่นๆใช่ไหมมันน่าจะแบบเป็นฟิล์มเคลือบอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ได้เวลาลุ้นกล่องสุ่มแล้วนะฮะ เอาเป็นว่ารอบนี้เป็นของผมเองถ้าเกิดว่า เปิดได้ตัว Secret นะฮะซึ่ง ตัวธรรมดาเนี่ยอัตราส่วนในการออกเนี่ยคือ1:12นะครับถ้าเป็นตัว Secret A กับ B เนี่ยอัตราออกเนี่ยจะเป็น1:144แต่ถ้าเป็น Super Secret นะฮะอัตราออกจะเป็น1:288นั่นเองนะฮะ ถ้า ไม่มีตัว Secret ออกผมแจกให้1กล่อง แต่ว่าถ้า Secret A หรือ B ออกนะผมแจกไอ้เนี่ย3กล่องเนี้ยให้กล่องให้2กล่องคือให้2ท่านนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้า Secret C ออกนะ ผมแจกให้3ตัวให้3ท่านนะครับก็เดี๋ยวมารุ้นอยากแจกนั่นเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกๆคนที่นั่งดูคลิปนี้นะฮะมาแกะกันเลยดีกว่า ครับนี่แบบนี้นะครับ12กล่อง มาเดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็ลุ้นการ์ด ไปก่อนเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยเอามาให้ดูทีละตัวแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจนเกินไปมา กล่องที่1นะครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ได้ตัวนกฮูกนะฮะซึ่งตัวนี้ ซ้ำไปแล้ว1ตัวด้วยโอ้โห แหมเอาตั้งแต่กล่องแรกเลยกล่องที่2นะครับ ปึ๊บ ฮึบ เป็น Rocky King นะครับ กล่องที่3นะครับ คราวที่แล้วเปิดคลายให้เพื่อนกล่องที่3ได้ตัวพิเศษแล้วแต่ไม่รู้ของตัวเองจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ พับ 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 ได้ตัว Little Green Dragon นะครับตัวนี้ก็ได้ซ้ำมาแล้วนั่นเองนะครับ กล่องที่4นะครับ ฮึบ เป็น Magician นะฮะนี่ กล่องที่5ฮึบ ฮึบ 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 Angel ครับกล่องที่6นะครับครึ่งทางครึ่งทางฟึบ มา ฮึบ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  ฮึบ Devil นะครับ เป็นตัวคู่กับตัว Angel นั่นเอง กล่องที่7ฮึบ ตึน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  อีกนะครับเป็นแบบเป็นตัวหมีนะครับ กล่องที่8ฮึบ Snowball นะครับตัวสีขาวจะเห็นยากนิดนึงนะกล่องที่9ฮึบ ฮึบ โจ๊กเกอร์ครับคือแบบเปิดของตัวเองทีไรไม่เคยออก secret สักที เปิดของเพื่อนนะออกตลอดเลยไม่เข้าใจ กล่องที่10ครับ ฮึบ ฟลามิงโก้ครับ กล่องที่11ฮึบ ฮึบRocky Overload ครับเป็นแบบตัวนักมวยตัวหนึ่ง กล่องสุดท้ายแล้วครับซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่า เวลาซื้อเนี่ยมันจะมีอัตรา secret ในการออกการ์ดพิเศษด้วยนะแบบว่าสมมุติว่าเรา ซื้อมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ปึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นการ์ดพิเศษมันจะมีลายเซ็นของศิลปินมาด้วยนะซึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้ด้วยนะ แบบ ไม่รู้จะพูดว่าไงละฮึบ เป็นคนแบบ สุดๆอะ มากล่อง12ครับ ฮึบ เป็นตัวเจ้ากระต่ายนะครับ ก็คือ ไม่ได้ทั้งการ์ด Secret และก็ไม่ได้ทั้งตัว Secret เลย ไม่เป็นไรนะแล้วจริงๆมีอีกกล่องหนึ่งของเพื่อนก็หวังว่าเพื่อนจะได้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมเอาชั้นมาประกอบแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวน้องๆมาให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง
วัสดุทั้งหมดนะครับที่เขาเอามาทำก็คือเป็นแบบพลาสติกคล้ายๆแบบอะคริลิกอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็พวกข้อต่อตรงน็อตต่างๆอะไรเนี่ยทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าความลำบากของการนั่งประกอบตัวนี้คือไอ้แผ่นพวกนี้มันจะมีแผ่นฟิล์มเคลือบมาทั้งแบบว่าด้านหน้าและด้านหลังนะเราต้องแกะออกซึ่งมันแกะค่อนข้างยากนะครับทั้งตัวแผ่นด้านหลังตัวฐานต่างๆเนี่ยมีฟิล์มแบบเคลือบมากันรอยหมดเลยนะฮะมันเสียเวลาตอนแกะพอสมควรนะแต่ตอนประกอบไม่ค่อยยากนะครับก็คือแบบประกอบง่ายก็คือเหมือนเอาตัวบานพับติดแล้วก็ใส่สกรูแล้วก็หมุนให้แน่นแค่นั้นเองนะครับไม่ยากเท่าไหร่ มาครับเดี๋ยวเราให้ดูกันทีละตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับตัวแรกนะจะเป็น Snowball นะหัวน้องเขาจะหมุนได้แล้วก็ถอดออกมาได้นะครับด้านบนบริเวณตรงเนี้ยกับตรงกางเกงเนี่ยมันจะแบบเป็นกำมะหยี่นะครับ นี่แล้วก็จะมีพลาสติกคั่นมานะครับเพื่อไม่ให้ตัวคอตรงน้องเขาเป็นรอยนะครับแล้วก็แกะออกได้และที่สำคัญตัวนี้นะครับในกล่องเขาอะมันจะมี ตัวแบบเป็นคล้ายๆเป็นผ้าพันคอแล้วมีเป็นสติกเกอร์รูปดาวรูปหัวใจอยู่ด้วยนะครับก็สามารถเอามาตกแต่งติดได้นะครับนี่เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ เอาไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้ไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวลองเรียงขึ้นฐานดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ให้ดูการ์ดนะครับประมาณนี้นะครับนี่มีผ้าพันคอมีแบบมีดาวมีแบบรูปหัวใจที่หัว ตัวต่อมานะครับเอาตัวไหนดีตัวนี้เป็นตัว Magician นะครับนี่หัวเขาจะใสๆนิดนึงนะครับเห็นไหมแล้วก็ถอดหัวได้ปุ๊บใส่เข้าไปนะเราสามารถสลับหัวเล่นได้นะซีรีส์นี้มันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของซีรีส์ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่การ์ดของเขา ลองเอาวางตั้งดูก่อนเพราะว่าชั้นเนี่ยมันจะมีความสูงของมันอยู่นะบางทีมันจะใส่ไม่ได้นะแล้วก็อันนี้แผ่นตัวกาวเหนียวๆนะเขาจะติดเพื่อให้มันไม่ล้มนั่นเองนะครับตัวต่อมาจะเป็นตัวนกฮูกนะเป็นตัวหนึ่งที่เราได้ซ้ำมาจากกล่องสุ่ม3กล่องก่อนหน้านี้นะครับตรงหัวเขาก็จะมีแบบเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆปีกนั่นเองนะครับ เอาวางไว้ชั้นนี้ก่อน ต่อมานะครับนี่จะเป็น X นะครับ EIK นะผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะจะแบบเป็นหัวกวางนิดๆนะครับตาสีเขียวน่ารักเชียวนี่หัวเขาก็จะมีพลาสติกคั่นไว้เช่นกันนะครับซีรีส์นี้แต่ว่ามันจะไป merge กับซีรีส์อื่นอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับต้องลองเล่นดูนะ ตัวต่อไปนะครับเป็นโจ๊กเกอร์ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ซ้ำนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้น่ารักน่ารักนะครับเขาจะแบบมีผ้ามาตรงคอด้วยนะเนี่ยแบบ น่ารักมากแล้วก็ ขนาดมีหมวกยังวางได้นะความสูงยังพอดีอยู่แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ซ้ำนะครับ Little Green Dragon นั่นเองนะครับนี่ตัวนี้ หัวไม่สูงมากนะจะวางชั้นกลางได้แต่ว่าพวกนักมวยจะวางไม่ได้ตัวต่อมานะครับเป็นฟลามิงโก้นะครับนี่ตัวนี้ก็หมุนหัวออกมาได้เช่นกันนะแต่ว่าตรงห่วงยางที่เป็นรูปฟลามิงโก้เนี่ยจะเอาออกมาไม่ได้นะครับนี่ใส่กลับเข้าไปปั๊บอย่างนี้นั่นเอง นี่ เดี๋ยวลองวางชั้นนี้ดูก่อนนะครับ ต่อมา เป็นตัวนี้นะครับน้องกระต่ายตรงข้างบนหัวเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแม่เหล็กเล็กๆนะก็คือมีแบบที่คาดผมเป็นแบบหูกระต่ายสีชมพูนะอันนี้นี่เขาแพ็คมาให้อย่างดีนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวแม่เหล็กอ่ะมันดูดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะในความรู้สึกก็คือแบบ ถ้าเหวี่ยงๆนิดนึงก็หลุดแล้วแต่ตัวน้องกระต่ายเนี่ยจะวางชั้นกลางไม่ได้หรือชั้นล่างไม่ได้นะต้องไปอยู่ชั้นบนนะเพราะว่าหูกระต่ายมันชนนั่นเองนะครับ ต่อมาเหลืออีก4ตัวนะครับเดี๋ยวเราลอง มาดูกันว่ายังไงนะครับ ต่อมานะครับเป็นนักมวยนะครับตัวนี้เป็น Rocky Overlord นะครับ ตรงนี้นะเขาจะเป็นแบบมีรูให้เราใส่มงกุฎนะครับ นี่ใส่เข้าไป นี่มันจะไม่ใช่เป็นแม่เหล็กนะจะแบบเป็นจุกนะยัดลงไปหัวสามารถถอดได้นะครับแล้วก็ตรงแขนเขาเนี่ยจะสามารถขยับได้ด้วยนะครับนี่ตรงนวมนี่เองนะขยับได้ วางชั้นกลางไม่ได้นะครับติดตรงมงกุฎนั่นเองนะครับต้องวางด้านบน ต่อมาเป็น Rocky King นะครับ นี่ผมจะสีแบบเงินเงินนวมจะขยับได้นะครับแล้วก็ หัวนี้สามารถถอดออกมาได้เช่นกันนะครับแล้วก็จะมีรูอยู่บนหัวตรงนี้เราก็เอาตัวมงกุฎเขาใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ นี่ ต้องวางชั้นบนเพราะว่าติดมงกุฎนั่นเองนะครับต่อมาเป็นตัว Angel นะครับนี้น่ารักเชียว แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็น Devil นะครับ นี่หน้าตาก็จะดู โหดๆนิดหนึ่งนี่ แล้วก็มีตรงเมฆเนี่ยจะแบบเป็นแบบมีแบบตาแบบเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์นิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงตัวเนี่ยจะมีเขียนว่า bad นะฮะ ทรงอย่าง bad นี่ วางนี่ตอนแรกก็นึกว่าจะวางชั้นกลางไม่ได้นะแต่ก็วางชั้นกลางได้เพราะตรงเขาเขาเนี่ยแยกออกพอดีนั่นเอง
แกะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซต Dimoo Retro นะครับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบซีรีส์ฉลองครบ 6 ปีของเขาเขาจะเอาตัวที่เคยออกเป็นไซส์ original มาเป็นทำไซส์แบบเป็นไซส์กล่องสุ่มนั่นเองนะครับก็เปิดออกมาแล้วไม่ได้ตัวพิเศษเลยนะจ๊ะแต่ว่าไหนๆเพื่อนๆก็นั่งดูมาจนท้ายคลิปแล้วนะฮะดังนั้นเดี๋ยวผมจะแจก 1 กล่องด้วยกันนะฮะ
กติกามีอยู่ว่าให้ comments มาใต้คลิปนี้นะฮะว่าตัวสุดท้ายที่ลุงม้าเปิดได้จาก box set นี้คือตัวไหนนะครับ ผู้โชคดี 1 ท่านจะได้รับตัวโจ๊กเกอร์ไปนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะลุงม้าจะจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับ ผู้โชคดี 1 ท่านเท่านั้นนะฮะประกาศผลวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ในเพจลุงม้าหาเรื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ